นอนหลับยากหลับหลับตื่นตื่นเช้ามาไม่สดชื่น ใครที่กำลังมีปัญหานี้อยู่อย่าเลื่อนผ่านนะคะ วันนี้หมอมีตัวช่วยที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้มาบอกกันค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะเซนต้าไนท์ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยเรื่องการนอนหลับที่สำคัญคือไม่มีส่วนผสมของยานอนหลับหรือเมลาโทนินสังเคราะห์ส่วนผสมที่สำคัญของเซนต้าไนท์ก็คือเจ้าแอฟฟอนตัวนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าแอฟฟอนตัวนี้ค่ะคือสารสกัดจากดอกหญ้าฟั่นนำเข้าจากประเทศสเปนค่ะ แซฟฟอนจะออกฤทธิ์ผ่านการกระตุ้นการสร้างเมลาโทนินของร่างกายของเราเองค่ะ เมื่อร่างกายของเรามีระดับเมลาโทนินที่เหมาะสมนะคะ มันก็จะทำให้เราหลับง่าย หลับสนิทไม่ตื่นกลางคืน แล้วก็ตื่นเช้ามาสดชื่นนั่นเองค่ะ เจ้าแอฟฟอนเนี่ยยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับการช่วยลดความเครียดสะสม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการนอนไม่หลับด้วยนะคะ หมอคัดสรรสารสกัดมาอย่างดีแล้ว แล้วก็มั่นใจว่ามีโอกาสเห็นผลมากกว่า pathway อื่น ๆ ที่ช่วยในการนอนหลับค่ะเซนต้าไนท์สามารถทานได้ต่อเนื่อง เป็นหลักเดือนเลยนะคะ แล้วเมื่อเราเข้านอนได้ดีแล้วเนี่ย เมื่อหยุดก็จะไม่ทำให้เกิดอาการติดยาหรืออาการนอนไม่หลับค่ะ และสามารถหยุดทานได้นะคะ หากระบบการนอนของเราเข้าสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะเซนต้าไนท์หลับง่ายหลับไวหลับลึกหลับสนิทค่ะ แอบกระซิบว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ